สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กับเกม This Honor uh เอาชื่อเต็มๆก็ This Honor uh definitive edition d e f i n Definitive Edition โอ้มันแปลว่าฉบับสมบูรณ์อ่ะง่ายๆว้าโอ้อยากให้เป็นภาษาไทยมากเลย ค้นหาให้เราค้นหาอะไรนะยังเอเลี่อ๋อให้เราค้นหาเอลี่เหรอแต่เอลี่น่าจะเก่งนะเขาเก่งกว่าผมอีกอะเขาหาผมเจอแต่ตอนผมซ่อน ผมต้องเปิดประตูให้ด้วยเลยเนี่ยสองกันสองกันมีคนเดียวอ้าวสองคนนี่ตาบอดแล้วครูสรุปชื่อแล้วโคร์โวะ And I'm Lord Trevor Pendleton. Oh, สวัสดีค่ะ. what represent the have in our little group, but we all act as equals here at the Hound pits Pub. This is a momentous occasion, Colonel. We're going to come out. With it. -a -a building a coalition <laughs> aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne. At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily. And okay, had her Empress. we've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability to fight. And in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress. Sorry. You we can discuss this further up. Further up. But before you retire, you should introduce yourself to Piero. He's challenging <laughs> But his industrious mind buys him that right. Yes. Piero's as much an artist as a technician. Go talk to him. Lord. เห็นเห็นตาก้อนเหรอไม่ไม่ฟังแล้วเขาบอกว่าเรามีเขาบอกเขามีสกิลอะไรให้เราได้อาวุธอเขาจะบรดิของให้เราเฮ้ยแอสซิสินเห็นประโยคนี uh, ้แค่ประโยคเดียวรู้เลยเขาต้องเป็นนักฆ่าแน่ๆ ผมต้องวางให้ไหมน่าจะอานี้ไปให้คุณลุงเย oh. อฉลาไม่ล่ะแกบ,บังเรอร์ใหแลแหละขอบคุณ assassin's mask. we, not as i said, wanted man so everyone in the city knows your face, but this mask will mean terror to them. if you just hold still, fit must be precise. <laughs> <laughs> oh I'm i need a mask. you want all my shots? there, better now. i could create more for you. upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the, city oh, for the valuables see. and I will resell them on the black market. That should give us the money to craft the things you need. Tell me what I can make for you. Uh yeah, let's have a look. <laughs> <laughs> นี่คืออุปรกรณ์เหรอม upgrade, อีอัพเกรดอ๋อโอ้เราต้องเอาเงินมาอัพเกรดพวกนี้ดาบได,ได้ใช้เยอะนะอัพเกรดดาบได้ไหมงามันใช่เรื่องที่มันต้องการอย่างนี้หรือเปล่านะ ภาษาอังกฤษมีความสันมากจะต้องเปิดนี่ฉัต้องเปิด Google หรือเปล่าเนี่ยเย a ยูอไร h t ฉันปวดหัวเหรอขอแรกใช่ฉันสบายดีฉันหัวฉันหัวฉันหัวแล้วฉันต้องไปที่ห้องเพื่อจะหลับเหรอ อะไรฉันชอบมองรอบๆอะไรเนี่ยนี่มาฝึกภาษาอังกฤษเวลาคำหรือไงโอเคฉันปวดหัวแล้วตอนนี้ฉันจะนอนโอเคฉันตื่นแล้วอย่างน้อยฉันก็พอแปลพอเข้าใจความหมายอยู่นิดนิดนะแต่ขับยากนี่ฉันลองฉันอาจจะตายคาที่ก็ได้อาจจะต้องโยนหัวก้อยอยะไรทีเดียวนี่นะนาเล่นเกมแนวภาษา,าก็เป็นอย่างนี้แหละ อ้าห <sighs> อะไรอยากจะจัมเปอร์มั้งอ่ะนี่ฉันนอนหรือฉันดูดใบมาเนี่ยฮ h ล e m ล r e s เ <Cold> well. <laughs> is เฮ้ย Her precious daughter Emily is lost somewhere in the city, and you will play ที่ที่ in the to come. For this, I have chosen you and drawn you into the void. I am the outsider, and this is my mark. There are forces in the world and beyond the world great forces that we call magic. Now, these forces will serve your will. Use this newfound power. Gift you. เราจะได้พลังใหม่เหรอเอ่อกดขี้ขวาค้างเกี่ยวกับการแทร็กเฮ้ยจู่ว้าอย่างนี้นี่เองเราไม่สามารถเซฟเธอได้ ใช่เราไม่สามารถเซฟเธอได้เฮ้ยจ้าจุ๊วิติดติดแคนเซิลบิงอ๋อโคด F คือแคนเซิลบิงตายแล้วเย้า <c oughs> ฉันเศร้ามากนี่แหละได้แค่นี้เลยแต่ฉันเสียใจมากเลยเมื่อกี้ที่ฉันหล่นลงไปเนี่ยยอกดทีเพื่อเติมมานาเอาแล้วกูก็รีบเติมด้วยอ้าตายแล้วเขบอกให้กดก็กดเลย เอแผนที่นี้มันมีอะไรก็อมองอะไรกันเป็นเครื่องอะไรสักอย่างอันนี้ฉันเก็บได้ไหมอ่ะอ๋อมันบิง <c oughs> มันบิงชิงได้นี่เฮ้ย <c oughs> ใช้หลักการนี้เปล่า ว <L an> ทำไมอะ่ะเข้าทางร้านอย่างนี้ไม่ได้เหรอรู <L an> <L an> ้ว่าเสียงแต่คนต้องขอลองเฮ้ยบิงนี่ไงทำได้โอ้สุดยอดจะส,สติคุณจะลอยก่อนหรือเปล่าตอนนั้นแหละโอเคเข้าใจละถ้ารู้ว่าทำได้อย่างนี้ก็เล่นเฮ้ยยอดวิ <L an> ่งไป <L an> แล้วก็บิงได้ เราต้องวิ่งก่อนแล้วค่อยบิงไม่ใช่บิงก่อนแล้วก็วิ่งมันวิ่งกาอากาศได้หรือไงนะ <c oughs> ในเชื่อใจเราเหรอไหน,นก็เห็นนี่เมื่อกี้เราทำอะไรไปม้าอะไรไปมั้ง <c oughs> With this heart, you will hear many secrets, and it will guide you toward my w o n o matter how they may be hidden. Listen to the heart now. ฟังหัวใจฟังหัวใจไม่ได้มันหยิบออกมาอย่างนี้เลยเหรอเมื่ออยู่ใกล้ๆเมื่ออยู่ใกล้ๆรูนแล้วจะมีเสียงหรอ

เฮ้ยลืมเลยหัวใจที่ฉันมอบให้เธอเอันนี้ฉันลงมาถูกอะ <c oughs> <laughs> โอเคเดี๋ยวข้าใช้ละกันมานาะเดี๋ยวไว้ก่นอนเฮ้ยถ้าเราก็ด,ดูอย่างนี้เราก็จะไปได้อย่างปกติแต่พอดีไม่คนไม่ชอบอะไรปกติได้สิอ,อ๋อเบอร์หกใช้ใจแล้วไม่อ,าอยากใช้ใจหรอก เอาล้วครับชาร์จเต็มที่เฮ้ยเฮ้ยนี่เป็นไงล่ะโอ้ไม่ค่อยชอบทางที่มันเขาจัดมาให้อยู่แล้ว<_ <d> _>ชอบสร้างทางใหม่อันนี้เรียกว่าอะไรรูนเหรออ๋อนี่เป็นรูนเกี่ยวกับพวกสกิลของเราสินะจะได้ใช้หรือเปล่า้าวเาจะเอาอะไรดี นี่อะไร Dark Vision เราสามารถเห็นในกลางคืนได้เหรออันนี้เกี่ยวกับเลือดเอาเลือดสิ <c oughs> ต้องเลือดอยู่แล้ว <c oughs> <c oughs> ระดับเราสักอย่างเลือดเยอะได้เปรี่ยน

ตึึงๆก็มีแต่ใจให้ไปเดี๋ยวต้องถือใจไว้ด้วยอยู่ไหนอยู่ทางโน้นสินะึดูแอดทัศนสิงคิปอลลลืมไปกูถือใจอยู่เฮ้ยยอดเนเนี่ยเอาใจไปลงน้ำเหรอไม่อยากอย่างนี้เลยเดี๋ยวใจมันสกปรก าใจลงน้ำจริงๆเหรออะโม่อยู่นี่โอ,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 อฮ่าเฮ้ยไฮวันจะหยิบได้สนุกใหญ่เ <g ül> ฮ้ยย่าเฮ้ยไม่ดงไม่เดินแล้วครับเฮ้ยวาร์ป <g ül> สนุก <laughs> if you like, won't use it. <laughs> well, let's get there. First of all, I know that assassination <laughs> but sometimes good men have to do bad things to make the world right. Our purpose is clear. We want to restore her majesty's line by finding and putting Emily Caldwin on the Majestia. <laughs> to those <laughs> ends, we'll hide. Act in shadow. Take them apart. <laughs> <easy> <laughs> by peace. But <coughs> I hope Samuel dies by your hand. It won't be easy. He's protected by his overseers, an army of religious zealots. But if anyone can do it, you can. Your exploits are legendary. Samuel carries a private <coughs> <coughs> note. Once you eliminated him, get the journal because we think it contains Emily's location. Recovering her is obviously critical, assuming she's alive. That's the gist of it. Remember our cause and strike true. We're counting on you. Another Campbell is holding a former overseer by the name of Martin. He's want Anyคนนี้มี shop กับ upgrade If you manage to find him give him whatever help you can. Hello I'm Callista. I work here for Admiral Havelock. I'm sorry to intrude on your business but this is important i suspect you're going to kill the high overseer. that wretched man. there's really no reason for you to listen to me. but my uncle, jeff kernow, still serves as captain in the city watch. but he's a good man and my only family. the chatter in servant circles is that campbell just took delivery of an exotic poison. and i think i know why. my uncle's not corruptible like the rest of them. campbell is going to poison my uncle. do you think you Long. can protect him? โอชันไอชันโอชันใช่ฉันคือแอสซัซินเอ่อปืนนี่เรามีของครบแล้วใช่ไหมมีใจแล้วอันนี้ลูกดอกอันนี้น่าจะเป็นกระสุนไฟเปล่าเดานะนี่เดานะใจเอาเบอร์ห้าดีกว่า กระจายให้เธอโอ้ยอ๋อนี่คือหน้ากากอ๋อหน้ากากเราเป็นนายวิชันเองเข้าจายละว,วิตายละอย่างงั้นต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนายวิชันต้องอยู่เบอร์อาจจะได้ใช้ล่อยเนี่ยนายวิชันอ่าเบอร์อะไรดีเอาเบอร์5แล้วกันเนาะสนใจใจเอาไปเบอร์7แล้วกันเจ็บใจ ready to go okay let's give the signal Bye, let's go ah uh. lomelengiemna used to be to go straight up clavering boulevard but now it's not so easy half the city's dead of the plague the other half's fighting over what's left City Watch still holds the bigger streets and they've set up those wall of light checkpoints. A man walks through one of those and he ends up burned to a crisp. Everything not controlled by the City Watch is gang territory. Wait, look my Matonigla. The real odd birds fringes like that granny rags. They say she's nuts. I don't know which is worse. Just take your pick. โอ้ยฉันใส่หน้ากาอกอยู่แล้วนี่เบอร์แปดเบอร์แปดโอ้หนูว่าจะใช้ได้สองอย่างพร้อมกันนะตอนแรกอะโต้วเซ็งอะไรเงเี้ยเฮ้ยข้างบน attention dunwall citizens john clavering boulevard has been designated a restricted travel area any citizens are liable to search or imprisonment ไว้แอดมสินจบกันส,ส,สินเฮ้ยกูลืมไปว่าต้องกูลืมไปขี้ขวายิงเลยเนี่ยมากูรู้จักการบล็อกนะ หฮ้ยไเลือไปเฮ้ยเฮ้ยไปลอวเฮ้ยปล่อวไม่ว่าใช้ได้สองอันนะเหตุใเถอะฮะ้ยขี้เลือจังเลยไปปง ลูกปืนอย่างลูกปืนเฮ้ยโดนสองเลยเหรอเฮ้ยไม่ธรรมดานะจริงๆแล้วเนี่ยแตถ้าใช้ดีก็ไปเติมเลือดสักหน่อยนะโอ๊ยฉันเปลี่ยนใจแล้วเอาบิงอยู่ใกล้ๆดีกว่า ให้เราปิดปิดไฟอ่ะแล้วมันอยู่ตรงไหน

เฮ้แค่จะวางเองนะเมืแ่อบบกี้แค่จะวางเองนะจริงๆแล้วก็หน่อยแล้วกัน <c oughs> อ๋อจริงๆไม่ต้องทำอะไรนี่แค่ถอดสวิตช์เฉยๆแต่เอาไปด้วยแหละ โอ้หมีของดียังไม่บอกแอสซ์ซินไม่ปุกไม่เป็นเล่าระลับเราบอริเออร์ตายแล้วบอริเออร์เฮ้ยนี่มันการล่อล่อล่อไม่ได้ก็ไม่ได้

mày zoom zoom zoom, mình không biết mình bing vậy làm sao đây? Nãy giờ kêu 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 kêu

อันนี้แรงแปลแมงแปลเมียวเมียวเมียวไปพลอยเปเอาลืมลืมยังไม่ชิงกับคลิกซ้ายขี้กวา่า head shot โอเคเหลือ Khi nắn là Lòng Dù liếc sử tụ Nói chung mẹ chung Nói chung Nói มันมีเขอเผื่อม,มีของที่ต้องใช้นี่ไงมีสวิกด้วยอ๋อไนนๆนๆนๆ,ๆแล้วเครื่องเครื่องไหนอ่ะมันต้องมาไว้เครื่องไหน,นไข้างนองนี้ไม่น่าใช่นะ ไปเราไปก็ได้ EP นี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะอ e ีนี้ก็ไปเครื่องหรอแล้วเลือดเนี่ยโอเคครับขอบคุณที่รับชมครับเอาไว้เจอกันใหม่ EP น้าบ๊ายบายจบอย่างนี้เลย